ก็จะเป็นโอกาสที่เด็ก 3 คณะค่ะที่จะมาเจอกันทั้งคณะเภสัชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ แล้วก็คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเด็กของเราเรียนรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ต้องไปดูในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ
กติกาคือ ห้ามพูดกัน
มีอีกนิดนึงบ้างอะไรต่างๆที่จะต้องไป examination ที่น้องบอกด้วยนะครับด้วยว่าเขาบริเขารับประทานยา
ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเรียนบรรยายโดยนะครับหัวข้อที่ชื่อว่า InHomemade นะครับ InHomemade เป็นการประเมินนะครับว่าใน แค่เราเนี่ยนะครับไม่ได้แค่รักษาผู้ป่วยที่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะดูองค์รวมของผู้ป่วยนะครับว่าองค์รวมของผู้ป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่อยู่ในชุมชนนะครับ ดูแม้กระทั่งว่า spiritual health ของคนไข้นะครับสุขภาพจิตวิญญาณของคนไข้นะครับความปลอดภัยของคนไข้นะครับแล้วก็ความที่เป็น
อันนี้มีความเสี่ยงไหมครับที่จะเป็นหวานมันเค็ม
ระบบบริการของคนไข้เป็นยังไงบ้างนะครับของยาคนไข้เป็นยังไง
ถึงเราไม่ได้กินฟาสต์ฟู้ด
การตรวจร่างกายในชุมชนเป็นยังไงในคนไข้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนย้ายในบ้านของคนไข้ด้วยนะครับที่เรา
แต่เราต้อง
เรียนรู้ในวันนี้นะครับ
กิจกรรมที่เราจะให้เด็กๆทำก็มี 2 กิจกรรม กิจกรรมแรกเป็นหินสื่อใจก็คือจะเน้นเรื่องของการแลกเปลี่ยนรู้จักกันมากขึ้น เวลาเดียวกันก็ทักษะของการที่จะตั้งเป้าหมายในการทำงานเป็นทีม และก็การแก้ปัญหาภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ ก็คือสิ่งของที่มีอยู่ก็คือหินนั่นเองนะคะ ก็หินเนี่ยจะให้เด็กเอามาต่อกัน
2 1 หมดเวลา หานิ่งๆนะครับ
เกมก้อนหินใช่ไหมคะ ก็จะเป็นให้แนวคิดเกี่ยวกับการวางแผนค่ะ แล้วก็การแลกเปลี่ยนว่าสิ่งที่ตัวเองเอามาค่ะ มีประโยชน์ที่จะใช้ในการให้ก่อให้เกิด ประโยชน์กับกลุ่มของตัวเองยังไงค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ต้องอธิบายลักษณะให้ชัดเจนนะคะ เพื่อนถึงจะตัดสินใจแล้วก็นำไปใช้ได้อะค่ะ
ส่วนอีกเกมนึงเนี่ยจะเป็นเกมที่เน้นทำงานเป็นทีมใหญ่มากขึ้น เน้นของการที่ ใช้ทรัพยากรที่จำกัดแบ่งปันซึ่งกันและกัน แล้วก็แชร์สิ่งที่มีอยู่เพื่อให้ถึงเป้าหมาย แล้วต้องมีคนค่ะที่จะต้องยอมเสียสละตัวเองเพื่อจะมาเป็นผู้นำเพื่อให้คนอื่นนำพาผู้อื่นไป และในเวลาเดียวกันอาจจะต้องมีผู้ที่ต้องยอมเป็นผู้ตามที่จะตามให้คนอื่น เป็นผู้นำให้ตัวเองสามารถที่จะข้ามไปยังที่เป้าหมายของตัวเองได้
เกมข้ามแม่น้ำค่ะหนูว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะคือตอนแรกต่างคนก็อยากจะแบบชนะกันอย่างเงี้ยค่ะคือไม่มีใครคิดว่า จะต้องไปหาความร่วมมือไปร่วมมือกับกลุ่มอื่นเพื่อที่จะได้ เกิดความสำเร็จที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
เป็นอะไรที่ สามารถทำให้พวกเราได้คุยกันได้สัมพันธ์กันต่างคณะ
อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครั้งหนึ่งครับที่ทำให้ผมได้รู้จัก ทำความรู้จักกับเพื่อนๆครับที่อาจจะได้ร่วมงานกันในอนาคตนะครับ
สถาปัตย์ก็จะมีการออกแบบเกี่ยวกับการรองรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งหลักๆก็จะเป็น Universal Design นะครับก็ Universal Design ก็ สำหรับคณะเภสัชกับคณะแพทย์นะครับก็จะได้ใช้สำหรับคนป่วย คนในสถาปัตย์ก็จะออกแบบเพื่อรองรับในคนป่วยคนนั้น สามารถทำให้ทุกอย่างมันสะดวกแล้วก็ รองรับในวิชาชีพของเขาได้ครับ
มุมมองของเราจะกว้างขึ้นครับผมคือเราสามารถพูดคุยได้มากกว่าเรื่องของเราเองอะครับเราสามารถปรึกษาปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องยากับเภสัชก็ได้ครับหรือว่าการ เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยก็ยังเกี่ยวข้องกับสถาปัตย์เนี่ยนะครับก็คือประมาณว่าการก่อสร้างบ้านให้ผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าทุกคนอะค่ะต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเรียนแล้วก็พูดออกมาอย่างมั่นใจว่าตัวเองอะเรียนอันนี้เรียนแล้วได้ความรู้อย่างนี้เราจะเอาไปใช้ในอนาคตได้
เราเรียนวิชาออกแบบเราเรียนแค่เด็กกับอาจารย์แต่ตอนนี้มีนิสิตข้างนอกมาเด็กให้ความสนใจมากขึ้นกระตือรือร้นมากขึ้นในการเรียนรู้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากทำให้เด็กสถาปัตย์เนี่ย ผมว่ามีแรงเหมือนทำงานจริงอะครับมีแรงบันดาลใจมากขึ้นในการทำงานเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันในเรื่องที่ไม่รู้ครับซึ่ง เด็กมีความสนใจมากขึ้นครับผม
มันคงจะเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับเพราะว่า ผมอย่างผมตัวผมเองไม่เคยรู้เลยว่าการไปออกพื้นที่เป็นยังไงแต่ ในอารมณ์ตอนนี้ก็คือเป็นอารมณ์ที่ต้องมาเจอกับเพื่อนคณะแพทย์แล้วก็คณะเภสัช ซึ่งผม คิดว่ามัน น่าจะเป็นอะไรที่เข้ากันได้
ก็อยากไปครับเราจะได้มีประสบการณ์ในด้าน ทั้ง การช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือคนผู้ป่วย
ก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็ มันน่าจะประสานงานกันได้ดีอะค่ะแล้วก็น่าจะพัฒนาชุมชนได้ดีมากขึ้นค่ะ
ก็จะแบบตื่นเต้นทุกคนก็จะเอาความรู้ของตัวเองมาช่วยในการพัฒนาชุมชนนะคะต่างคนก็ต่างเอามาพัฒนา
ก็อยากค่ะอยากลองใหม่ๆสิ่งใหม่ๆดูค่ะ
อยากนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีครับได้เจอเพื่อนได้ทำกิจกรรมสนุกสนานอย่างเงี้ยครับ